อีกกรณีหนึ่งไปดูผลกระทบแรงสั่นสะเทือนจากจดหมายน้อยด้วยลายมือของทนายอานนท์นำพาสะเทือนไปทั้งกรมราชทัณฑ์ทีเดียวแล้วศาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้เปิดไต่สวนเรื่องนี้ที่อานนท์นำพาเขาเขียนในจดหมายบอกว่าเขากลัวว่าพวกเขาและเพื่อนเนี่ยจะไม่ได้รับความปลอดภัยในชีวิตในระหว่างที่อยู่ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมีการกระทำที่เขารู้สึกว่าผิดปกติเอาตัวออกมาจากนอกแดนเอาตัวออกมาจากแดนเนี่ย ไปตรวจโควิดในยามวิกาลซึ่งมองว่ามันผิดปกติหรือไม่อย่างไรปรากฏว่าเมื่อวานนี้ศาลไต่สวนไปแล้วมีคำวินิจฉัยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมโดยสาระสำคัญก็คือศาลบอกว่าสิ่งที่ราชทัณฑ์ทำนั้นน่ะ มองว่าไม่ได้เป็นการคุกคามอะไรต่อชีวิตหรอกแต่มันก็เป็นการกระทำที่กระทบสิทธิขั้นพื้นฐาน ของคนเหล่านี้มันกระทบต่อสิทธิมนุษยชนที่อารยประเทศเขาให้การรับรอง ใจเย็นๆแล้วค่อยๆฟังที่ศาลพิจารณาดูนะครับช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ที่ห้องพิจารณาคดี 812 ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ศาลได้นัดฟังคำสั่ง กรณีที่อานนท์นำพายื่นคำร้องขอให้ศาลคุ้มครองความปลอดภัยในชีวิตในระหว่างที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพศาลได้เบิกตัวอานนท์มาฟังคำสั่งด้วยนะครับ แรกสุดเลยศาลได้พิเคราะห์ก่อนว่าตกลงแล้วเรื่องนี้ศาลมีอำนาจในการรับไว้ไต่สวนหรือไม่ โดยศาลได้ไล่เรียงข้อกฎหมายและเหตุผลมายาวเหยียดเลยนะครับโดยสรุปแล้วศาลได้พูดถึงมาตรา 28 ของรัฐธรรมนูญที่รับรองสิทธิเสรีภาพในชีวิตร่างกายของบุคคล และ มาตรา 90 ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาบัญญัติว่าให้ศาลตรวจสอบการคุมขังว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เพื่อคุ้มครองสิทธิของบุคคลการดำเนินการของรัฐต้องคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของผู้ถูกควบคุมหรือผู้ต้องขังเป็นสำคัญ ศาลบอกว่าเมื่อผู้ร้องคืออานนท์นำพาเนี่ยอยู่ในฐานะจำเลยที่2ของคดีอาญาอีกคดีหนึ่งซึ่งถูกคุมขังอยู่ไม่ได้รับการอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว ถึงแม้ว่า จะ อยู่ภายใต้การคุมขังของเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็ตามแล้วพรบราชทัณฑ์ก็กำหนดว่าให้ใช้เรือนจำตรงนี้เนี่ยเป็นการคุมขังหรือว่าจำคุกได้ คือขณะนี้เนี่ย อานนท์นำพาและเพื่อนเพนกวินเหล่านี้เนี่ยยังไม่ได้ถูกตัดสินว่าเป็นผู้กระทำความผิดแต่เนื่องจากไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเพราะฉะนั้นก็จะถูก คุมขังอยู่ด้วยหมายของศาลที่นี่นะฮะ ศาลจึงบอกว่าเจ้าพนักงานเรือนจำสามารถใช้อำนาจคุมขังได้เพียงเท่าที่จำเป็นเท่านั้นและต้องเหมาะสมต่อพฤติการเพื่อจัดการบังคับให้เป็นไปตามหมายขัง ปัญหาที่จะต้องพิจารณาประการต่อไปศาลบอกว่าผู้ร้องเนี่ยถูกข่มขู่คุกคามอันอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตและร่างกายตามร้องหรือไม่ ศาลได้พูดถึงข้อเท็จจริงจากการไต่สวนไล่เป็นไทม์ไลน์มาเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่ง ก็เป็นไปตามข่าวที่นำเสนอมาโดยต่อเนื่องก่อนหน้านี้แล้ว ศาลบอกว่าจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งถึงตี 2:30 ณเหตุการณ์ตอนนั้น เจ้าพนักงานเรือนจำเข้าไปพูดคุยกับผู้ร้องและพวกอยู่หลายครั้งไม่ได้มีท่าทีข่มขู่คุกคามหรือว่าใช้ความรุนแรงเลย บุคลากรทางการแพทย์5คนที่เข้าไปประกอบด้วย คุณหมอวีรกิจหานปริพันธ์ซึ่งเป็นรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ และแต่งกายด้วยเครื่องแบบบุคลากรทางการแพทย์ มีบุคลากรทางการแพทย์อีก4คนเข้าไป5คนเนี่ยเป็นผู้ชาย1คน คือรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เองซึ่งเป็นหมอด้วยนะส่วนอีก4คนเป็นบุคลากรทางการแพทย์สุภาพสตรีทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปด้วยเครื่องแบบชัดเจน มีการเตรียมชุดเก็บสารคัดหลั่งโพรงจมูกอุปกรณ์ป้องกันอะไรต่างๆ ก็เห็นได้ชัดว่ามีจุดประสงค์เพื่อจะมาตรวจหาเชื้อโควิดจริงๆและต้องการแยกตัวจำเลยทั้ง3คนนี้ไปคุมขังในสถานที่อื่นโดยมิได้มีความมุ่งหมายที่จะข่มขู่คุกคามหรือว่าทำอันตรายต่อชีวิตร่างกายแต่อย่างใด อันนี้ประเด็นที่1ศาลมองว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยไม่ได้เป็นการข่มขู่คุกคามเป็นอันตรายต่อชีวิต ของ ผู้ร้อง แต่ประเด็นต่อมาคุณผู้ชมต้องดูตรงนี้ด้วยว่า ศาลบอกว่าอย่างนี้ฮะ ผู้ร้องและพวกยังคงเป็นพลเมืองไทยต้องได้รับความคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญซึ่งคงไว้ถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เช่นเดียวกับปวงชนไทยทั้งปวงการนอนหลับพักผ่อนเป็นองค์ประกอบสำคัญประการหนึ่งในการดำรงชีพ เมื่อเรือนจำพิเศษกรุงเทพแห่งนี้เนี่ยมีมาตรการในการปิดโทรทัศน์ตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่ง ก็เป็นสัญลักษณ์แสดงในว่าถึงเวลาแห่งการพักผ่อนแล้วดังนั้นตัวเรือนจำเองก็ต้องยึดถือ ปฏิบัติตามระเบียบของตัวเองด้วย คุณก็ต้องจัดให้ผู้ต้องขังได้พักผ่อนอย่างเหมาะสมเพียงพอไม่ถูกล่วงละเมิดเกินสมควร การเข้าตรวจหาเชื้อโควิดก็ดีการจะไปเปลี่ยนสถานที่คุมขังก็ดีพึงกระทำในช่วงเวลาที่เหมาะสม การดำเนินการใดๆหลังระยะเวลาดังกล่าวกระทำได้เฉพาะปรากฏเหตุจำเป็นอย่างยิ่งเท่านั้น ขั้นต่อมาคือศาลก็จะมาพิจารณาว่าแล้วเรื่องที่ว่าต้องตรวจโควิดเนี่ยมันเป็นเหตุจำเป็นอย่างยิ่งหรือไม่ ศาลบอกอย่างนี้ครับว่าผู้ร้องกับพวกได้รับการคัดกรองโรคเบื้องต้นด้วยการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วถึง3ครั้ง ถึงแม้ว่าจะอ้างว่าย้ายตัวมาจากเรือนจำพิเศษธนบุรีซึ่งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคก็ตามแต่เป็นการย้ายนักโทษระหว่างเรือนจำกับเรือนจำซึ่งล้วนมีมาตรฐานคัดกรองระดับสูงไม่ปรากฏเหตุจำเป็นอย่างยิ่งเร่งรีบเร่งด่วนถึงขนาดต้องดำเนินการแยกผู้ร้องออกมาจากผู้ต้องขังอื่นและเร่งตรวจหาเชื้อไวรัสให้แล้วเสร็จภายในคืนนั้น ศาลบอกว่าหากปล่อยไปอีกเพียง3ชั่วโมงก็จะถึงรุ่งเช้าซึ่งเป็นช่วงเวลาปกติที่สามารถดำเนินการได้ เพราะฉะนั้นศาลจึงมองว่าแม้ไม่ถึงขนาดล่วงละเมิดต่อกฎหมายแต่ถือเป็นการกระทำที่ไม่คำนึงถึงสิทธิ์ของผู้ต้องขังอย่างเหมาะสมบนสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษยชนและอารยประเทศให้การรับรองและคุ้มครองการดำเนินการตรวจร่างกายผู้ต้องขังหรือย้ายสถานที่คุมขังหรือกระทำการใด ศาลเห็นว่าการดำเนินงานของเจ้าพนักงานเรือนจำพิเศษกรุงเทพไม่ได้ใช้ความระมัดระวังอันกระทบต่อสิทธิ์ของผู้ร้องกับพวกเท่าที่ควร เห็นควรให้เจ้าพนักงาน ต้องทำหน้าที่โดยใช้ความระมัดระวัง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จบนะครับศาลมีคำวินิจฉัยออกมาเรียบร้อยแล้ว แต่ตัวคดีหลักนี่สิคุณผู้ชมสิ่งที่บรรดาผู้ร้องและเพื่อนคืออานนท์นำพาไม้เพนกวินแอมมี่อะไรต่างๆเนี่ยนะรุ้งเนี่ย เขามาอยู่ในที่คุมขังเพราะว่าเขาไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวตัวคดีหลักที่เป็นเหตุอันนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ได้มีการไต่สวนเหมือนกันนะครับโดยเป็นเรื่องของพฤติการการชุมนุมวันที่ 19 กันยายน 2563 อีกคดีหนึ่งวันเดียวกันต่อเนื่องวันที่ 20 กันยายนที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก่อนแล้วก็ไปที่ท้องสนามหลวงมีการปักหมุดคณะราษฎรอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ก็ถูกฟ้องด้วยข้อหาทั้ง 112 116 แล้วก็ข้อหาอื่นๆนะครับเมื่อวานนี้มีการพิจารณาแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าสนใจหลายประการอย่างเช่นรุ้งประกาศจะอดอาหารเป็นเพื่อนเพนกวิน หรืออย่างคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขขอให้ศาลลงโทษประหารชีวิตตัวเองไปเลย คุณหมอลำแบงค์ประกาศว่าหากศาลเมตตาให้ปล่อยตัวชั่วคราวจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับการชุมนุมทางการเมืองอีกแล้วจะกลับไปร้องหมอลำ บายแล้วไม่เอาแล้วอันนี้ เดี๋ยวไปไล่เรียงดูทีละอันนะครับ ไปดูช่วงเช้าก่อนฮะการพิจารณาคดีในช่วงเช้าเนี่ยศาลอนุญาตเลื่อนนัดการตรวจพยานหลักฐานและวันนัดสืบพยานไปเป็น 8 เมษายน 9 นาฬิกา หลังจากนั้นพอช่วงบ่ายมีการดำเนินกระบวนการพิจารณานะครับโดยปรากฏว่าสมยศพฤกษาเกษมสุขฮะ ได้บอกว่าจำเลยก็คือตัวเขาเองเนี่ยจำเลยที่4เนี่ยไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัว ทำให้ไม่อาจหาพยานหลักฐานมาต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่ และไม่สามารถตรวจดูพยานหลักฐานโจทก์ได้โดยละเอียดเกรงว่าจะไม่ได้รับการต่อสู้คดีอย่างเต็มที่เป็นเหตุให้ไม่ได้รับความยุติธรรม หากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจะไม่พูดพาดพิงเกี่ยวกับสถาบันอีก คู่คุณสมยศเนี่ย โดนมาตรา 112 แล้วจำคุกไปไม่มีการลดเลยนะ7 ปีเต็มๆ พอพ้นโทษมาได้ไม่นาน แกก็มาร่วมกับการชุมนุมของกลุ่ม ผู้ชุมนุมในยุคนี้เนี่ยแล้วแกก็เลยโดน 112 อีกรอบ ปรากฏว่าแกก็บอกว่าถ้าได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนี่ไม่ได้บอกว่าจะไม่ร่วมชุมนุมอีกนะแต่จะไม่พูดพาดพิงสถาบันอีก ทีนี้บางช่วงบางตอนเนี่ย สมยศได้แถลงต่อศาลแบบนี้คุณผู้ชม บอกว่าตนเองถูกควบคุมตัวที่เรือนจำและมีอายุมากกระบวนการในคดีอาจกินเวลานานคงจะสิ้นลมก่อนฟังคำพิพากษา ไม่ได้รับสิทธิประกันตัวไม่ได้รับความสะดวกในการต่อสู้คดีอันเป็นข้อพิพาทกับอำนาจรัฐ พวกตนไม่ได้อยู่ในฐานะจะสู้คดีได้อย่างยุติธรรมเพียงพอรัฐมีบุคลากรมากมายส่วนพวกตนมีกำแพง มีโซ่ตรวนขังอยู่ การที่ติดคุกขณะนี้ไม่เป็นผลดีต่อกระบวนการยุติธรรมเหมือนมีความผิดล่วงหน้าจะพิพากษายกฟ้องหรือไม่ยกฟ้อง ผมก็ติดคุกไปแล้วและอาจไม่สามารถมีชีวิตอยู่จนถึงคำพิพากษาของศาลฎีกา ไม่อยากให้คนไทยบาดเจ็บถูกสลายการชุมนุมจากการเรียกร้องให้ปล่อยตัวพวกผมไม่อยากให้เพนกวินทุกข์ทรมานจากการอดอาหารประท้วงเรียกร้องความยุติธรรม ผมยินดีถูกประหารชีวิตเพื่อหยุดปัญหาทั้งปวงจะได้จำหน่ายคดีส่วนของผมไปให้เร็วขึ้นขอให้ศาลบันทึกไว้ด้วย ศาลได้แจ้งต่อนายสมยศพฤกษาเกษมสุขว่าจะบันทึกเฉพาะส่วนที่เป็นประเด็นในคดีและอยากเห็นจำเลยต่อสู้คดีต่อไปนะครับอันนี้คือส่วนของคุณสมยศพฤกษาเกษมสุข ส่วนของคุณปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือว่ารุ้งจำเลยที่5แถลงอย่างนี้ครับว่าตัวเองกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่3คณะสังคมและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ การถูกคุมขังระหว่างพิจารณาคดีโดยไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเป็นอุปสรรคต่อการเรียนการสอบ และเป็นเหตุให้ไม่อาจตรวจดูพยานหลักฐานของโจทก์หมายถึงว่าอย่างเช่นโจทก์มีคลิปวิดีโออะไรต่างๆที่จะใช้ประกอบการต่อพิจารณาคดีของศาลเนี่ยทางฝั่งจำเลยเขาไม่มีสิทธิ์ได้ดูเพราะว่าเวลาทนายเข้าไปพูดคุยเข้าไปเยี่ยมเนี่ยไม่สามารถที่จะนำคลิปนำอะไรไปเปิดได้นะครับ แล้วก็บอกว่าโอกาสในการปรึกษาทนายเพื่อจะต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่ก็ขาดโอกาสนั้นไปก็ขอให้ศาลพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราว ส่วน ไผ่ดาวดินจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาจำเลยที่7แถลงคล้ายๆกับคุณสมยศบอกว่าถ้าได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจะไม่พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อีกไผ่ก็เคยถูกจองจำโดยคดี112มาก่อนหน้านี้แล้วเช่นเดียวกันคล้ายๆสมยศเลย แต่ที่ไปสุดขั้วมากกว่าเพื่อนคือ ปฏิวัติสาหร่ายแย้มฮะหมอลำแบงค์จำเลยที่3แถลงต่อศาลเลยว่าถ้าได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการชุมนุมทางการเมืองอีกต่อไปแล้วจะไม่พูดพาดพิงสถาบันอีกอย่างเด็ดขาดจะกลับไปประกอบอาชีพหมอลำหาเลี้ยงชีพต่อไป ยินดีปฏิบัติตามเงื่อนไขในการปล่อยตัวชั่วคราวทุกประการไม่ว่าจะเป็นให้ใส่กำไล EM ห้ามออกนอกเขตกำหนดหรือวางเงื่อนไขห้ามยุ่งเกี่ยวกับการชุมนุมยอมหมดจะมาศาลทุกนัดไม่เบี้ยวหากไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขหรือไม่มาศาลเพียงนัดใดนัดหนึ่งยินดีให้ศาลถอนประกันไปเลย สิ่งนี้ทำให้เงื่อนไขในการพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวเปลี่ยนทันทีนะครับ ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคำแถลงเฉพาะของจำเลยที่3คือของหมอลำแบงค์มีข้อเท็จจริงเปลี่ยนแปลงไปฮะเพราะฉะนั้น การที่เสนอเงื่อนไขจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการชุมนุมพาดพิงสถาบันอีกหากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวและยินยอมปฏิบัติตามเงื่อนไขทั้งหมดเลยนั้น ศาลบอกว่าให้บันทึกไว้ประกอบดุลพินิจในการอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่ เดี๋ยวรอดูวันสองวันนี้ทนายบอกว่าจะยื่นอีกทีในส่วนหมอลำแบงค์นี่อาจจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวด้วยนะครับคุณผู้ชม นอกจากนี้นี่ ทนายของจำเลยเหล่านี้แถลงว่าไม่สามารถที่จะนำคลิปวิดีโอหลักฐานไปเปิดให้จำเลยดูในเรือนจำได้จึงขอให้ศาลนั้นสั่งให้เบิกตัวจำเลยที่คุมขังมาเพื่อเปิดคลิปให้ดูจะได้ปรึกษากันในการต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ ศาลพิเคราะห์แล้วก็เห็นว่าโอเคนะครับมันก็ต้องเป็นโอกาสที่จำเลยเขาจะได้ตรวจวัตถุพยานในการต่อสู้อย่างเต็มที่ อย่างที่บอกกับคุณผู้ชมไปตั้งแต่ตอนต้นข่าวนี้ว่าศาลนัดพิจารณานัดต่อไปเป็นวันที่8 เมษายนศาลจึงให้เบิกตัวจำเลยมาตรวจสอบวัตถุพยานตามที่ร้องขอเนี่ย7 เมษายนก่อนด้วยนะครับแล้วค่อย ไต่สวนพิจารณาคดีต่อในวันที่8 เมษายนต่อ นอกจากนี้ในช่วงท้ายรุ้งปนัสยาจำเลยที่5ได้ระบายความอัดอั้นตันใจต่อศาล บอกว่าหากไม่ได้รับการประกันตัวในวันนี้จำเป็นจะต้องอดอาหารประท้วงเป็นเพื่อนเพนกวิน หลังจากที่การไต่สวนพิจารณาเมื่อวานนี้จบสิ้นลงทนายกฤษดางนุจรัตน์ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวครับว่าตอนแรกวันนี้ก็ได้ยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยทั้ง7คนต่อศาลด้วยในช่วงเช้านะครับแต่ต่อมาไปพบว่าเอกสารบางอย่างซึ่งเป็นเอกสารสำคัญเนี่ยไม่ครบก็เลยขอถอนคำร้องที่ขอปล่อยตัวชั่วคราวอีกครั้งเนี่ยออกมาก่อนเดี๋ยวเอกสารครบจะยื่นใหม่ภายใน2วัน ในส่วนของแอมมี่ชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์ที่ได้ยื่นประกันตัวในวันนี้เช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นอีกคดีหนึ่งอันนั้นเป็นส่วนคดีที่ไปก่อเหตุวางเพลิงหน้าเรือนจำศาลอาญาศาลมีคำสั่งยกคำร้องเพราะบอกว่าไม่ได้มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมนะครับ ทีนี้กรณีเรื่องของการอดอาหารเนี่ยเพนกวินก็อดอาหารมา10 กว่าวันแล้วแล้วก็ตอนที่มาศาลเนี่ยผู้สื่อข่าวก็จะเห็นเลยว่ามีอาการที่อิดโรยอย่างเห็นได้ชัดปากแห้งพูดไม่ค่อยไหวแล้วบางช่วงต้องดมยาดมด้วยนะครับเมื่อวานนี้ในช่วงที่อยู่ใน ห้องพิจารณาคดีของศาลเนี่ยมีพักใหญ่ๆที่เพนกวินกับแม่ได้เจอกันแม่ได้เข้าไปกอดได้พูดคุยกันนะครับทีนี้ล่าสุดนี่เลขานุการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ออกมาบอกว่าอยากจะให้คุณแม่เนี่ยไปเกลี้ยกล่อมเพนกวินให้หน่อยให้เขาเลิกอดอาหารเพราะว่าราชทัณฑ์เป็นห่วงเรื่องของสุขภาพครับ ที่คุณผู้ชมเห็นนี้คือว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการของคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พูดถึงเรื่องการอดอาหารของเพนกวินนะครับว่าภาพรวมเนี่ยสุขภาพร่างกายยังถือว่าปกติแต่ว่ามีการอ่อนเพลียจากการอดอาหารมาหลายวันกินแต่นมกับเกลือแร่เท่านั้นซึ่งแพทย์ก็ได้ให้น้ำเกลือแล้วก็เฝ้าระวังสุขภาพอย่างใกล้ชิดคือก่อนหน้านี้ก็มีรายงานอย่างเช่นว่าแพทย์เนี่ยขอที่จะตรวจขอที่จะเจาะเพื่อจะให้สารอาหารอะไรเงี้ยแต่ว่าเพนกวินก็ไม่ยินยอมเพราะว่า ไม่สบายใจกลัวว่าจะ มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้ทางคุณธนกฤษนี่ก็เลยบอกว่าอยากขอความเห็นใจจากตัวคุณแม่ของเพนกวินให้ช่วยไปเกลี้ยกล่อมลูกให้กลับมากินอาหารเถอะเพราะว่ากรมห่วงใยเรื่องของสุขภาพ การจะต่อสู้ตามแนวทางอดอาหารก็ทำได้ตามสิทธิ์เราไม่ได้ห้าม แล้วถ้าหากว่าคุณแม่ของเพนกวินกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนอยากจะเข้าเยี่ยมให้ติดต่อไปที่คุณธนกฤษได้เลยจะช่วยประสานงานดูแลให้ หรือทางคุณแม่เนี่ยอยากจะให้ช่วยดูแลก็ทำหนังสือร้องทุกข์ขอให้เพนกวินไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลของราชทัณฑ์ก็ได้จะได้ใกล้หมอดูแลได้ทันท่วงทีถ้ามีเรื่องฉุกเฉินเกิดขึ้นถึงแม้ว่าในเรือนจำจะมีทีมแพทย์อยู่ตลอดก็ตามแต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือยังไงมันก็พร้อมสู้โรงพยาบาลไม่ได้ ส่วนเรื่องของการปฏิบัติตัวของกรมราชทัณฑ์ต่อผู้ต้องขัง อันนี้ถูกสังคมตั้งคำถามเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องดูแลเป็นพิเศษเหลือเกิน ทางคุณธนกฤษก็บอกว่าจริงๆทำอย่างเท่าเทียมนะครับแล้วกลุ่มนี้เนี่ยไม่ใช่นักโทษเพราะว่ายังไม่ได้รับการตัดสินเป็นผู้ต้องขังตามหมายศาลเพราะว่ายังไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว กรณีของเพนกวินเนี่ยยอมรับว่ามีการติดตามเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นคดีการเมืองที่ทุกคนให้ความสนใจ แต่เรื่องการขอประกันตัวนั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลทางกรมราชทัณฑ์ทางกระทรวงยุติธรรมเป็นเพียงแค่ปลายน้ำก็ต้องปฏิบัติตามคำตัดสินของศาลเท่านั้นไม่สามารถไปก้าวล่วงหรือว่าทำอะไรที่นอกเหนือไปจากคำสั่งได้นะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ